คุณขาตอนนี้ เวลา สิบโมงกว่านิดนึง ฝนตกดูดิคุณ อยู่ๆก็ตก ไม่มีลมไม่มีอะไรด้วยนะ ปุ๊บเดียวอะ ตกสู้ลงมาเลยอะ เสียงเสียง เสียงฝนตกคุณเห็นไหม น้ำเจิ่งถนนเลยอะ พอดีคุณสามีขึ้นไปล้างตึก แป๊บเดียวฝนตก แต่กลิ่นกำมะถันนี่มันหอมมากเลยอะ ฝนตกทีไรรู้สึกชุ่มชื้น ชุ่มชื่นมีความสุข ออกมาถ่ายอย่างเงี้ย ยังไม่มีฝน ฟ้าร้องเนาะ ก็ยังโอเคอยู่นะ คุณขาอย่าลืมนะคะ ที่ตรงนี้ขายแล้วไม่ใช่กำลังจะขายถ้าใครต้องการ เชิญค่ะ เป็นตัวตึกสองชั้นคุณ อยู่ ตำบลแสนสุข อำเภอเมือง ชลบุรีดูต้นไม้สิเยอะแยะเลยคุณ ร่มรื่นมากๆตรงเนี้ย พักพวกกันส่วนมากอ่ะบ้านเขาอยู่ในเมืองเนาะ อยู่ตึกแถวมั่งอะไรมั่งเงี้ยเขาก็บอกว่ามันร้อน เขาก็เลยแวะแวะแล้วก็จะนั่งคุยกับเพื่อนๆเขาที่นี่กัน แต่วันเนี้ยเขาไป บ้านเขา เพื่อนก็เลยไม่ได้มากัน เดี๋ยวสักพักก็คงจะกลับหรอก เออ อากาศดีจังเลย คุณได้ยินเสียงเพลงไหมอ่ะมีเสียงเพลงมาจากข้างในด้วยเมื่อกี้นั่งทำงานอยู่ได้ยิน เห็นเสียงฝนตกวิ่งจี๊ดออกมาเลย โอเคแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวส่งเข้า เฟซบ้างอะไรบ้างไปตามเรื่อง